Kc Forex Trading สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ในระบบเทรด อี ยู นะครับ ใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่ถามในเรื่องของการตั้งค่า Fibo มานะครับ หา Fibo ไม่เจอนะครับ Fibo ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูการตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าก็ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นนะครับ YouTube เปิดหน้าจอให้เต็มนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วซูมเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับ เป็น Fibo ที พี นะครับ ถ้าหาไม่เจอให้คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่กำหนดเองนะครับ อ่ะ เราก็มาเลื่อนดูแถวบริเวณนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนดูนะครับ ผมเอามาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอากลับไปให้ดู อ่า นะครับ เราก็หา Fibo Retracement นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดแทรกนะครับ เขาก็จะขึ้นกลับมานะครับ แล้วก็ปิดไป สำหรับบางท่านนะครับ หาการตั้งค่าไม่เจอนะครับ ในบางคลิป ก็จะเห็นใน Time Frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง ที่ผมจะเอาการตั้งค่าเนี่ย ไปอยู่ภายในคลิป ไม่ได้เอามาอยู่ต้นคลิปนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเข้ามาดูอะใน YouTube แจ้งว่าดูแค่ สิบห้า วินาทีหรือ สามสิบ วินาที นั่นคือหมายความว่าดูแค่การตั้งค่าแล้วก็ไปเทรดเลย นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ได้ในแต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ย คือเงื่อนไขในการเข้า มันไม่ใช่แค่ การตัดกันของ อี เอ็ม เอ ในบางครั้งมันอาจจะต้องใช้อย่างอื่นเข้ามาช่วย หรือ Price Action หรือแท่งเทียน การดูเทรน การดูแนวรับแนวต้านเข้ามาช่วยนะครับ แต่สำหรับคนที่รีบต้องบอกก่อนว่านี่คือ YouTube นะครับ เป็นแหล่งของการเรียนรู้ไม่ใช่ TikTok นะครับ ที่จะมากด สิบห้า วิ แล้วจะได้สิ่งที่ต้องการไป ตลาดนี้มันเป็นตลาดของการรอนะครับ ถ้ารอไม่เป็นเย็นไม่พอก็น่าจะอยู่ยากนะครับ อย่างระบบที่จะเอามาเทรดใน อี ยู วันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดระบบนี้คือการรอนะครับ รอในจุดที่เราจะสามารถได้เปรียบในการทำกำไรได้นะครับ เดี๋ยวมาดูระบบเทรดกันเลยนะครับ เงื่อนไขก็ง่ายๆ ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ เป็นตัวแบ่งเทรนสีชมพูเนี่ย เป็นตัวแบ่งเทรน แล้วใช้สีเหลืองและสีฟ้าเป็นจุดเข้านะครับ โดยการที่ตัดขึ้นเหนือเส้นชมพูเนี่ย ผมก็จะเข้า buy หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือเกิดการตัดขึ้นด้านล่างนะครับ แล้วกราฟเนี่ยขึ้นมายืนได้นะครับ ผมจะใช้ Price Action เข้ามาช่วยในการ buy นะครับ อย่างบริเวณนี้นะครับ มีการตัดขึ้นที่ด้านล่างนะครับ กราฟ sideway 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 นะครับ แสดงว่าเขาสามารถรับอยู่ได้บริเวณเส้นสีชมพูนะครับ ผมก็จะรอให้เกิด Price Action นะครับ ฝั่ง buy แล้วก็จะ buy ขึ้นไป อย่างตรงนี้นะครับ เราก็จะ buy ขึ้นไป กราฟได้ทะลุลงมานะครับ แล้วปิดแดงนะครับ ปิดแดงเรายังไม่ทำอะไรนะครับ จนเกิดปิดเขียวขึ้นไป แล้วมีเขียวขึ้นมากลืนกินนะครับ ลักษณะนี้ถ้าดูบริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี price action นะครับ ในส่วนของ price action นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น dark cloud cover นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เปิด buy ขึ้นไป เอส แอล ที่ low นะครับ โดยวาง เอส แอล ให้ห่างจาก low นิดนึงนะครับ ส่วนการ ที พี นะครับ ใครที่ทนระยะไม่ได้ให้ถือ ที พี แค่สองนะครับ แต่ถ้าใครที่ทนได้คือให้ใช้เส้นสีเหลืองนะครับ เป็นตัวรันกำไรนะครับ สมมุติว่ากราฟวิ่งขึ้นไปแล้วมีการปิดใต้เส้นสีเหลือง เราจะปิดกำไรออกไปนะครับ กรณีที่อยู่เหนือเส้นสีชมพู และมีการตัดลง เราจะไม่ sell เด็ดขาดนะครับ เราจะรอ เราจะรอให้เกิดการตัดกันของเส้นสีเหลืองและเส้นสีฟ้านะครับ แล้วเราจะ buy นะครับ ตรงนี้เราก็เปิด buy บริเวณนี้ครับ เอส แอล ที่ low นี้นะครับ จุดที่เราจะ ที พี นะครับ ก็คือเมื่อเขาหลุดลงมาใต้เส้นสีเหลือง เราจะปิดทำกำไรนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีการตัดขึ้นนะครับ บริเวณนี้ เราก็จะเปิด buy ตรงนี้ไม่ชัดเจนนะครับ เอาตรงนี้นะครับ นะครับ ชัดเจนกว่า เราก็จะเปิด buy ตรงนี้นะครับ เราจะรอให้เกิดการหลุด กรณีที่หลุดกันใหม่ๆตรงนี้นะครับ เรายังไม่นับนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งจะตัดกันนะครับ แล้วหลุดลงมาเนี่ย เราต้องดูให้แน่ชัดก่อนนะครับ ว่าเขาเกิดการหลุดจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงมาแล้วแดงต่อมาเลย หลุดมาใต้เส้นสีฟ้าเลย อย่างนี้เราจะคัดนะครับ แต่ตรงนี้เราไม่คัดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟวิ่งขึ้นไป เราจะรอให้หลุดเส้นสีเหลือง อ่า ตรงนี้มีหลุดเส้นสีเหลืองมา เราปิดทำกำไรออกไปนะครับ ก็ ที พี ประมาณหนึ่งต่อสองเท่านะครับ อ่า ตรงนี้มีการตัดขึ้นนะครับ เราก็ buy บริเวณนี้ อ่า อย่างนี้มีการตัดลง ยังไม่ตัดลงนะครับ แต่แดงสามารถปิดใต้สองเส้นนี้ได้ เรา cut ทิ้งก่อนนะครับ cut ทิ้งก่อนเลย ก่อนที่เขาจะถึง เอส แอล cut ไปก่อน แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นมานะครับ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นนะครับ แล้วก็เปิด buy ขึ้นไป อ่า หลุดลงมาอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องรอให้ปิดแท่งนะครับ เราปิดทำกำไรก่อนได้เลยนะครับ เพราะเขาหลุดลงมาแรงนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า อี เอ็ม เอ นะครับ เดี๋ยวผมลบทุกเส้นออกไปก่อนนะครับ เข้ามาที่แทรกนะครับ Indicator นะครับ แล้วก็ Moving Average นะครับ เราจะใช้เส้น สี่ร้อย เป็นเส้นสีชมพูนะครับ วิธี Exponential นะครับ ใช้กับเป็น Close นะครับ Level ไม่ได้ใช้นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ มาที่แทรกอีกครั้งนะครับ Moving Average นะครับ คลิกเข้าไปที่ Moving Average นะครับ หรือถ้าใครไม่มีตรงบริเวณนี้ให้มาที่โหมด Trend นะครับ แล้วมาคลิกที่ Moving Average นะครับ เส้นที่สองที่เราจะใช้คือ ห้าสิบ นะครับ สีฟ้านะครับ วิธีเป็น Exponential ใช้กับเป็น Close นะครับ กดโอเค แล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับ มา moving average ช่วงเวลาเป็น สิบสี่ นะครับ วิธีเป็น exponential นะครับ ใช้กับเป็น close สีเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะเราก็จะได้อย่างนี้มานะครับ การตัดกันเนี่ยเราต้องรอให้แท่งปิดก่อนนะครับ แท่งที่เขาตัดเนี่ยคือปิดก่อน แล้วเราถึงเปิด buy ทะลุเส้นสีเหลืองมาได้เราปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ ตัดลงมาเราไม่สนใจตัดขึ้นไปเรา buy นะครับ เป็นแท่งนี้นะครับ ทะลุลงมาเราปิดทิ้งนะครับ ที่ราคา entry ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ กลับขึ้นมาได้นะครับ มาปิดตรงนี้ได้นะครับ เกิด price action นะครับ bullish engulfing นะครับ เราก็สามารถ buy ได้บริเวณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราจะใช้แต่เส้นตัดกันไม่ได้ เราก็ต้องหาระบบมาช่วยในการทำกำไรของเรานะครับ แล้วเราก็จะไม่สวนเทรนเลยนะครับ เพราะว่ากรณีที่เราสวนเทรนแล้วเราจิตใจไม่เข้มแข็งพอนะครับ เราจะไม่กล้า cut หรือเวลาโดน เอส แอล เราก็เลื่อน เอส แอล ไป สังเกตดูว่าถ้าเกิดเรา sell ในจุดที่เขาตัดกันลงมานะครับ จุดที่เขาตัดลงมา แล้วเราไม่กล้า เอส แอล เวลาเขาขึ้นไปเนี่ย เราโดนลากไกลเลยนะครับ จากจุดนี้มาเนี่ย เราโดนลากมาไกลเลย แต่เราเล่นตามเทรนคือเส้นสีชมพูคือเป็นเส้นเทรนนะครับ เราก็จะได้กำไร ตรงนี้ก็ปิดใต้เส้นสีเหลืองนะครับ เราก็ cut ทิ้ง แล้วก็ปิดทำกำไรออกไปนะครับกราฟก็ sideway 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 นะครับ แล้วก็ตัดลง การที่เขาตัดขึ้นไกลจากเส้นสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับ อนุมานได้ว่าแรงในการขึ้นค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าลงมาใกล้ๆชมพูแล้วตัดขึ้นเราก็จะเข้า อ่านี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ เราก็ buy ได้นะครับ แท่งนี้นะครับ เอส แอล ขึ้นไปหลุดนะครับ แล้วก็ปิดที่ entry นะครับ หลุดลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ price action เข้าตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้มีการตัดลงมาแล้วก็ cut ทิ้งแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีการตัดขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นเราก็เปิด buy เข้าไปนะครับ แต่ว่ามีการทะลุลงมายืนตรงนี้เราก็ cut ทิ้งนะครับ cut ทิ้งไม่กี่จุดนะครับ ตรงนี้มีการตัดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราเปิด buy กราฟนะครับ สวิงลงมาหลุดตรงบริเวณนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ สวิงลงมาหลุดใต้เส้นสีฟ้าเรา cut ทิ้งก่อนนะครับ จนเกิดการทำ price action ตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เป็น bullish engulfing นะครับ เราสามารถ buy ได้บริเวณนี้นะครับ แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ หลุดเส้นสีเหลือง เราก็ปิดทำกำไรออกไปนะครับ แค่นี้เอง อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้หลุดลงมาแล้วครับ เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับ จุดนี้ ต่อไปเราก็จะเล่นฝั่ง sell ตัดลงนะครับ เรา sell เอส แอล อ่า ตรงนี้ทะลุขึ้นมายืนนี่ได้เรา cut ทิ้งก่อนที่จะถึง เอส แอล นะครับ ตรงนี้ไม่ชัดเจนนะครับ sideway แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ ดีดขึ้นไปเสร็จจำเงื่อนไขในต้นคลิปได้ไหมครับ พอขึ้นไปยืนได้นะครับ ทำ price action เราเปิด buy แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าเขาหลุดนะครับ พอหลุดตรงนี้เราปิดออกก่อนก็ได้นะครับ เมื่อทำ price action กลับขึ้นมายืน เราค่อยเปิด buy ขึ้นอีกครั้งนะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่ เอส แอล ต้องต่ำนิดนึงนะครับ หลุดลงมาตรงนี้ได้แล้วก็ปิดทำกำไรออกไปนะครับ หรือถ้าขึ้นไปถึง ที พี สาม แล้วเราเห็นว่าค่อนข้างสูงเราก็ปิดทำกำไรได้ นี้หลุดลงมานะครับ มาดูกรณีฝั่ง sell บ้างนะครับ หลุดลงมาบริเวณนี้นะครับ เราสามารถเข้า sell ได้นะครับ เมื่อมีแท่งหลุดนะครับ เรา sell ตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็อาจจะปิด ที พี ปิดไปก่อนนะครับ ตรงที่เขากลับเข้ามา ตรงนี้เราปิดไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ปิดก็ ที พี ได้นะครับ ในการหลุดครั้งแรกๆเนี่ย ก็จะมีลีลาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ ตรงนี้ปิดออกไปแล้วนะครับ ตามเงื่อนไขของเรา ตรงนี้กลับขึ้นมานะครับ แล้วตัดกันลง แท่งนี้ตัดลงนะครับ เรา sell เอส แอล ไว้ที่เส้นชมพูนะครับ ถ้าเกิดว่าแท่งค่อนข้างใหญ่ ยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้ แล้วก็ปิดทำกำไรออกไปนะครับ ก็เงื่อนไขประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าคนที่เข้ามาดูจะดูคลิปจนจบ แล้วได้ความรู้อย่างเต็มที่ไป backtest ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ